เคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมวันนี้เราจะมา เล่นโหมดใหม่ก็คือเงาภูตผีนะครับผมก็เป็นโหมดใหม่ในเซิร์ฟจีนนะผมตอนนี้เข้าเซิร์ฟจีนแล้วนะก็คือโหมดพูดเงาภูตผีหรือว่าฝันร้ายไล่เงาก็คือโหมดวิ่งแข่งนะครับผม ของ Identity V เนาะแต่ก่อนที่เราจะไปดูเราขออัปเดตข่าวสารสักครู่แป๊บเดียวทุกคน อย่างแรกก็จะมี skin ใหม่ของนาอีฟเข้ามาผมเขาเป็น skin ดาวจรัสฟ้านะ เป็น skin ค่ะ skin ม่วงนะครับผม skin ม่วงขายแบบถาวรนะครับผม ก็ติดตามชมกันได้ครับผมเข้าวันที่ 28 มกราคม เข้าแล้ว 28 รู้สึกวันที่ 28 เข้าแล้วนะ มีรูปมาเพิ่มเติมด้วยคนรูปนี้ทุกคน รูปก็คือรูป skin แยกออกมาทุกคน พอมาดู skin แยกหน้าอย่างนี้มันดูแปลกๆเนาะเพราะหน้าอะไรเขาตรงอะ ถ้าเป็นแบบนี้จะดูเท่แต่ถ้าแบบนี้มันจะดูตลกๆนิดนึงนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ชื่อ skin ว่าผู้พันเด็กซ์ <laughs> ผู้พันเด็กซ์นะผมชื่อ skin แล้วก็มีอัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือ map ใหม่ map อะไร นี่ชนะทาว เป็น map ใหม่ล่าสุดนะผมที่ตอนนี้วันศุกร์ที่ 22 วันที่อัดนะ วันนี้คือวันศุกร์ 22 วันที่อัดอ่ะ ก็เคยมี map นี้เข้าเซิร์ฟ beta test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค
ต่อมานั่นก็คืออัปเดต skin ม่วงดาวจรัสฟ้านะครับผมตัวสุดท้ายนั่นก็คือนักปรุงน้ำหอมหรือ perfumer นะครับผมจะมาขายในร้านค้าถาวรนะครับผม ก็ต้องติดตามรายละเอียดคิดว่าเข้าวันไหนนะ ต่อมาเป็นเรื่องของของขายในวันตรุษจีนนะผม วันที่ 4 กุมภาพันธ์นะผมจะมี skin ทองน้องถุงแล้วก็เครื่องประดับม่วงมาขายนะ แล้วก็วันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ก็จะมี skin ทอง mechanic แล้วก็เครื่องประดับม่วงมาขายนะครับผม แล้วก็จะมี skin ฟ้าของคุณหมอมาขายด้วยครับผม แล้วก็ร้านค้าสเปกตรัมก็จะมี skin ทองของแมงงูมาขายนะครับผมร้านค้าสเปกตรัมขายถาวรเนาะ แล้วก็มีพวกกิจกรรมแจก skin ฟ้า แจกบัตรม่วงนะผม แล้วก็จะมีเป็นของ กลับมาขายนะผม ก็จะมีเครื่องประดับของช่างภาพนะครับเครื่องประดับตัวเซฟ แล้วก็จะมีเครื่องประดับแจ็คนะครับผมไม้เท้ากุหลาบนะครับผม แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงเฟรกี้แล้วก็คิรีนะครับผม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆก็จะมี แบบว่าพวกเฟอร์นิเจอร์กลับมาขายเฟอร์นิเจอร์ใหม่ขายอะไรอย่างงี้นะผมก็เป็นย่อยๆไปนะครับผมเราไปดูอัปเดตเซิร์ฟจีนดีกว่า
มีอัปเดตในเซิร์ฟจีนมีอัปเดตอันนี้เป็น เล็กๆน้อยๆทุกคนก็เป็นแค่แพ็กเกจ 98 เหรียญแดงก็จะมีพวกบอกว่าเป็นรูปโปรไฟล์ กับสติกเกอร์ของ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นทีมที่ชนะของแข่ง IVL 2020 ป่ะผมไม่ทราบทุกคนแต่ว่ามันเป็นสติกเกอร์ทีมอะ ชื่อที่รู้ว่า โอเคเราไปเล่นโหมดใหม่กันเลยก่อนเราไปเล่นแบบโซโล่ก่อนนะวันนี้เราจะเล่นแบบ2โหมดนะคลิปสองแบบ โหมดเดียว2แบบทุกคนก็จะมีแบบโซโล่กับแบบทีมนะเราเล่นแบบโซโล่ก่อน คลิปนี้ถ้ายาวก็ไม่แปลกใจทุกคนเพราะเราเล่น2ตาเนาะ ไม่แปลกใจแต่ตาหนึ่งมันไม่ยาวมากในตาหนึ่ง ผมรู้สึก ตาหนึ่งก็ไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่ เราเอาไปเสียไปเล่นเลยแล้วกันทุกคน <laughs> ขอโทษด้วยถ้าคลิปมันยาวนะแต่ก็พยายามทำอยู่แหละเดี๋ยว ผมไม่ทราบว่าคลิปนี้ผมจะได้ตัดต่อหรือเปล่านะ บางทีอาจจะไม่ได้ว่างตัดต่อขนาดนั้น แต่ที่เราคลิปรีวิวเครื่องประดับกวางน่าจะตัดต่อลงแล้วนะ เก็บนี้แล้วกัน โอเคได้ปอกแขนไออีฟ โอเค ฮึบเดช โอเคสวยแล้วข้ามตัวน้ำหนักมาได้ อันนี้ลงสิ นี่ต้องลงโอเค โอ้กดไม่ทัน ตอนนี้น่าจะต้องรอดูตรงว่ามีใคร มีที่หนึ่งหรือที่สองลมไหมอะไรอย่างนี้ เราวิ่งอ้อมเลยคนเราไม่เสียเวลามาก ฮึบเราข้ามไปเลยปิ้วไปแล้วที่หนึ่งเลยทุกคนเป็นไง มันแล้วสถานการณ์พลิกผันกันได้ทุกสถานการณ์ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โดนหนึ่ง มีคนยิงปืนใส่ผม โดน อะไรอย่างที่เราที่สองโอเค หมอเขาไปไหนแล้วไปนู่นกันแล้วมั้งนั่นไง เรา โอเคเขายิงหมอสวยงาม สวยงามตะกี้เขายิงหมอขอบคุณมาก โอเคเราปาหมอกไปเขามีหมอกแจ็คเราก็จะปาหมอกไปอีก โอ้โซ่แทรกกุญแจมือเรามีโซ่แทรกกุญแจมือ ไปก่อนโอ้ย นี่ ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรว้าวว้าวว้าวเราจะลองกระโดดตรงนี้ดู โคกระโดดยาก กด skill check โอเค โอ้ยว้าวโอเค กดไม่โดนไม่เป็นไร มาแล้ว มันกระโดดยากเดี๋ยวทุกคนต้องกด skill check กันทุกคนเราคิดว่า skill check ได้มาเด้งมาแบบรัวๆใครจะกดทันล่ะ <laughs> skill check ได้มารัวๆจะไม่ค่อยกดทันบ้างนะแต่ว่าผมก็กดไม่ค่อยทันหรอก อย่างน้อยกดทันก็ 2-3 ครั้งอะ ของมาก่อนได้โซ่แทรกกุญแจมือ ปึ๊บข้าม ดึงนี้ปะ ไม่ได้โอ้เสียดาย กะว่าจะดึงซะหน่อย สวยละ เอาแต่จะดึงเขาเนี่ย คือแบบว่าเมื่อกี้คิดว่ามันน่าจะดึงได้ทุกคนแต่ว่าผมดึงไม่ทันเฉยๆคือมุมกล้องมันแบบว่า ปึ๊บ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 มาแล้วข้ามแล้ว ของก่อน ปึ๊บปาไปนู่นแล้ว อุ้ยโดน สวยละไม่ทันละ ไม่น่าทันนะทุกคน ถ้าตรงที่รอฮุกหมออะเสียดาย ฮึบไม่โดนโอเค รอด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  ไม่น่าได้แล้วแหละ ตอนนี้จะตัดสินผลแล้วอะ โอเคสวยเขายิงกันอยู่เขายิงกันอยู่โอเคได้ได้เขายิงกันอยู่ โอเคหมอล้มหมอล้มโอเคอีไลอยู่ข้างหน้าผมเองโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคมีของเก็บแล้วก็เก็บของ โอเคไม่โดนไม่โดนหมอกแจ็คได้สวยงาม เอาไปตรงๆดีกว่าทุกคน อุ้ยหมอก มานี่ โอ้ยเขายิงไหมเขายิง โอ้ยอีไรเขามีปืน <laughs> เขามีปืนอีไร ลืมไปอีไรเขามีปืนลืมดู น่าจะดึงแบบวิสุดท้ายเขาเข้าเส้นชัยอ่ะ โอเค ก็เข้าเส้นชัยไม่ทันเนาะก็คือมันจะมีระยะนับถอยหลังจากการเข้าเส้นชัยจากที่หนึ่งเข้าเส้นชัยประมาณ30วินาทีนะผม เห็นมีคนบอกว่ามีการปรับกำแพงด้วยโอเคก็คือมี2คนที่ไม่เข้าเนาะตาที่แล้วโอเคเรามาลองเล่นกันแบบทีมนะผม ซึ่งการเล่นแบบทีมผมเราก็ต้องเชิญแอดมินนะผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาเล่นกันแบบทีมนะผมโอเคมา เราจะมาลองดูว่าแบบทีมจะเป็นไงนะผมโอเคทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในแบบทีมทุกคนก็สังเกตว่าเราก็จะนั่งแบบคู่กันนะทุกคน บางตามก็จะไม่นั่งคู่กันอย่างนี้ทุกคนก็เป็นบางตานะอย่างผมก็จะนั่งคู่กับวิรุณนะผมเป็นทีมสีน้ำเงินเนาะส่วนในข้างในกับคุณหมอเขานั่งคู่กันเป็นทีมสีเหลืองแล้วก็ coordinator ที่เป็นเคียวโกะกับเอมม่าชุดคิดซันตี้นะผมชุดคริสต์มาสชุดซันตี้เป็นทีมสีแดงนะผมโอเค มา คือเราลองเปลี่ยนตัวแก้เคล็ดไหมทุกคน เราลองใช้บาร์เทนเดอร์ก่อนทุกคนเราลองเปลี่ยนตัวแก้เคล็ด ผมรู้สึกเหมือนแพทริเซียเขาเหมือนแบบมีคำสาปไม่ให้ชนะแพทริเซียเหมือนมีคำสาป อาจจะคำศัพท์ให้ที่เสียทุกคนต้องแก้เคล็ดหน่อยทุกคน อยู่ตรงกลาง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 เว้ย ใครอยู่ซ้ายสุดจะดีบอกเลย ได้แม่เหล็กนอตัน โอเคมาแล้วปึ๊บกูมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นขึ้นขึ้น ไปแล้วปึ๊บโอ๊ยมันจริง ยิงไป หนวดยัวเยียก็เต็มไปหมดเลยเนี่ย โคจากที่เป็นคนยิงปืนจะกลายเป็นคนโดนยิงปืนแทนแล้วตอนเนี้ย ผมบอกแจ็ค How to รอด ปึ๊บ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 รอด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  รอดหมอกแจ็คเว้ยได้ที่สามที่สามอยู่ที่สามอยู่ได้อยู่ตอนนี้ได้อยู่ตอนนี้ได้อยู่ อู้อู้หมอกโดนหมอกไปทีนึง โอเค โดนยิงปืนไปอีกหนึ่งโอเคตอนนี้อยู่ที่สอง ฮึบ เขาว่าที่สองก็จะชนะเขาว่าเราได้ที่สองแน่เลย ได้ที่สองแน่เลย ฮึบได้น้ำหมัก ไม่ได้น้ำหมักดิได้ปลาได้ระเบิดควัน ปลาติด ปลาระเบิดควันติด เอาได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้วิวเขาแหลกมาทุกคนเป็นในมือถือเซิร์ฟจีมันก็จะแหลกๆหน่อยทุกคน เขาเล่นในมือถือมันก็จะแหลกๆนะผมบอกเลยเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟจีนไม่ใช่เซิร์ฟเราอย่างหนึ่งคือเป็นในมือถือด้วยนะผมเล่นในคอมนี่คือ ping เขียวไม่กระตุกนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นในคอมเนาะ ต้องเข้าใจว่าเป็นเวอร์ชันในคอมโอ้ย สวยละ โอ้ยเขาแซงโคแซงเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้อง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอเคมันยิงโคมันยิงโคมีคนยิงโคมีคนยิงปืนใส่โค เดี๋ยวค่อยใช้โล่กับตอนที่จะลงหมอกแจ็คทุกคนเราเก็บโล่ไว้ก่อน เราได้โซ่แทรกกุญแจมือมาทุกคน เอาแล้วปัญหาคือมันเปลี่ยนโล่อะสวยละ นั่นไง เต็มหน้าเลยหมอกเนี่ย มันจะยิงกูทำไมเนี่ย ฮึบปุ๊บแดชเฮ้ยแดชรอดหมอกแดชรอดได้ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคทุกคนเราได้ที่หนึ่ง ผมบอกเลยเราได้ที่หนึ่งทุกคน สวยงาม โค้งเขาเข้าเส้นชัยได้ต้องดูหมอก่อนว่าหมอเข้าเส้นชัยได้หรือเปล่า ตอนนี้คนที่เข้าเส้นไม่น่าเข้าเส้นชัยได้แล้วมีแค่สองคนเหลือเข้าเส้นชัยได้เอมม่าไม่น่าเข้าได้ไม่ทันหรอกเอมม่าถึงกระโดดมาก็ไม่ทัน สตาร์นิกไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยเป็นโจรมาแทนวะ ตอนน่าจะได้ที่สองแล้วผม ก็ถือว่าพอใช้ได้ทุกคนเพราะว่า รู้จักสภาพแล้ว เราได้ที่หนึ่งทุกคนที่หนึ่งที่หนึ่ง เฮ้ยได้ที่หนึ่งเฉย สงสัยเพราะว่าเอมม่าเขาไม่เข้าเส้นชัยไงแล้วเขาก็เลยไม่ได้ ถ้าจะเป็นเพราะอย่างนั้นคือเหมือนแบบว่าไม่เข้าเส้นชัยก็นับบอกว่าเท่ากันหรือเปล่าแต้มอ่ะพอไม่เข้าเส้นชัยอ่ะ เพราะสมมติแบบผมกับโคเข้าเส้นชัยใช่ป่ะอยู่คนละทีมคนนึงเข้า เส้นชัยแต่ว่าอีกคนนึงไม่เข้าแต่ปัญหาคือผมเป็นที่หนึ่ง ผมก็เลยชนะได้ประมาณนั้นนะผม ก็พยายามเข้าเส้นชัยกันให้ได้นะทุกคน คือถ้าไม่เข้าเส้นชัยนี่คือทีมจะ มันจะหนักใจมากทุกคน ทีมจะเหนื่อยมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสำหรับผมบ๊ายบาย